ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ โคนามิแจก eFootball Point นะครับผม แจก สองพัน eFootball Point เลยนะฮะ ก็ค่อนข้างเยอะนะ สองพัน เนี่ยนะครับผม แจกค่อนข้างเยอะ วิธีเข้ารับก็คือ กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะเข้าไปกดในเกมก็ได้นะครับผม พอเข้าหน้าแบบนี้ก็เลื่อนลงมานะครับผมอ่านรายละเอียดนิดหน่อยนะครับผม แคมเปญนี้อยู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง เดือนหนึ่งก็คือปีหน้าเลยนะครับผมนะได้รับ สองพัน eFootball Point นะครับผมก็เลื่อนลงมา เจอปุ่มสีชมพูก็กดเข้าไปนะครับผม ก็จะให้เรากรอกโค้ดไม่ ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านนะฮะแล้วก็ติ๊กตัวการ์ตูนนะครับผมโอเค กรอกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะมาเจอหน้าแบบนี้ให้เลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมาล่างสุดติ๊กตัวนี้นะฮะติ๊กตัวนี้ปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็สีฟ้าไปเลย ปึ๊บ พอเจอหน้าแบบนี้นะครับผมเลื่อนลงมานะเหมือนเดิมเป๊ะแค่เราล็อกอินไปแล้วนะครับผมกดรับคะแนนตรงนี้นะสีชมพูนี่เลย กดเข้าไปนะเรียบร้อยได้รับแล้วนะครับผม ได้รับแล้ว สามารถเข้าไปเช็คในในเอ่อ eFootball Point เราได้ ว่าเข้าหรือยัง นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีเข้ารับ eFootball Point สองพัน นะครับผม อันนี้สามารถกดในลิงก์กดลิงก์ในในในเกมได้เลยนะไม่ไม่ไม่ใช่แบบพวกเราเอา ไอ ดี แน่นอนนะครับผมว่าสามารถกดเข้าลิงก์จากในเกมได้ หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้ นะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.